Weera Car Service ครับ Honda hrv นะครับ มาเปลี่ยนสายพาน cvt นะวันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับ วิ่งมาจาก ไหนไม่รู้ปทุมธานีป่ะไม่แน่ใจ อ๋อลาดกระบังลาดกระบัง <coughs> อ่ะ ลูกค้าไปเปลี่ยนสายพาน cvt นะครับพบเศษเหล็กเศษสายพาน ติดน็อตถ่ายออกมานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะวันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะงานด่วนงานไว อะไรครบอะไรพร้อมนะมีทุกชิ้นเลยไม่ต้องกลัวนะครับยังไงก็เสร็จวันเดียว ตระกูล Honda เรียกคำว่าหนู อ่ะสายพาน cvt เริ่มฉีกขาดนะ ยังพอขับได้อันนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็
โอ้
ยังอันนี้ยังอยู่ยังไม่ขาดก็คือหมายความว่า
ยังอยู่ใช่ไหม
เขาเขาซ้อนกันอยู่ตรงนี้
อืมมันซ้อนเป็นชั้นมา
นะ อ่าซ้อนเป็นชั้นมาก็ออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น ทีเนี้ย เพื่อนเริ่มขาดแล้วที่เหลือก็ ไม่มีคนช่วยดึงก็ทยอยขาดตามตามกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ยังพอส่งกำลังได้แต่ถ้าขาดปืดขึ้นมาเนี่ยขาดหมด
อืม อืม
บางคันเล็กวันนี้ถ้าดูในคลิปผมจะเห็นนะถ้าดูในเพจ
อืม มันละเอียดเลย
ครับเหมือนกันละเอียด
อันนี้มันก็คงก็ควรต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่าอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนทันทีฮะไม่ควรไม่ควรเอาไว้นะครับ
เออ
เดี๋ยวจัดการให้ สับ สายพาน cvt เริ่มฉีกขาดนะครับ ยังพอวิ่งได้นะเรียกไมล์สองแสนคันนี้ ก็มาได้ไกล นิดนึงนะครับ บางคันก็แสนโลนะส่วนใหญ่ก็แสนกิโล นะครับขาดแล้ว
มันจะแตกตรงนี้มาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับจะฉีกข้างใน จะหลุดมาเรื่อยๆซ้อนอย่างนี้ อ่ะเรื่อยๆ อ่ะวันเดียวเสร็จครับเรารับได้เลยนะงานด่วนงานไวนะครับที่นี่ Honda hrv นะครับ ตระกูล Honda ครับปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไป บี อาร์ วี hrv นะครับ Jazz City นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปวันเดียวเสร็จเรารับได้เลย อ่าเดี๋ยวเอาเอาเซ็นเซอร์มาดูที่เป็นเรียบร้อยดีไหม ยังอยู่ดีหรือเปล่าเซ็นเซอร์ เป็นไง แตกร้าวไหมไม่มีนะ ไม่แตกไม่ร้าว
ไม่มี ไม่เป็นไร
อ่าถ้าไม่แตกไม่ร้าวไม่เป็นไรโอเคอยู่ดีไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าแตกร้าวเราก็มีอะไรเรามีครบนะมีพร้อมเลยวีระคาร์เซอร์วิส สนใจเปลี่ยนสายพาน cvt หรือซ่อมเกียร์ cvt ตระกูล Honda ปี สองพันสิบสี่ ครับวันเดียวเสร็จนะรอรับได้เลยโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ อันนี้เดินทางมาจาก ลาดกระบังนะครับลาดกระบังมารอรับกันเลยนะวันอาทิตย์เราก็ทำนะครับแค่โทรมาแจ้งโทรมานัดกันนะครับ เราก็พร้อมแล้วนะโทรมาแจ้งโทรมานัดเราก็พร้อม นะครับทีมงานเราพร้อมเตรียมต้อนรับอยู่แล้วนะครับอะไหล่พร้อม ทีมงานพร้อมบุคลากรพร้อมนะครับ Honda hrv นะครับ เปลี่ยนสายพาน cvt เรารับได้เลยนะวันเดียวเสร็จ ไม่ต้องจอดข้ามวันนะครับ มากันเรื่อยๆนะสำหรับตระกูล Honda นะครับเราทำกันเกือบ เกือบทุกวันนะเกือบทุกวันนะครับ ตามอายุงานนะสายพาน cvt นะครับมีมีอายุงานเขามีอายุงานอยู่นะครับ